สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ลุงต่อมาแล้วนะคะวันนี้เราจะเอา
ค่ะวันนี้แม่ดาแฟมิลี่ค่ะ
ผักหวานนะ
FC มา
เต็มคันรถเลยนะคะ
บ้านลุงเต่า
มาลง
นี่มา
อยู่บ้านลุงเต่านะ
สวมา
มาแล้วมาแล้ว
เอาเปิดเลย
สวัสดีครับ
เจ้าของไม่มาเปิดเอง
เสือพาไปนะฮะ
ของบ้านเธอไงกูมา
เออเออ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะออกนอกพื้นที่
เหมียวเห็นสิ
เมื่อวานเราก็ออก
บ้านเดินมาแล้ว
ไอ้พ่อเฒ่ามาแล้ว
ย้ายบ้านให้กับ
พ่อปู่มาแล้ว
พ่อปู่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
แต่วันนี้เรามาที่บ้านสวนลุงเต่า
สวัสดีค่ะ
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 อ่า
น้องบ๊ายบายเขาบอกว่ายังไงไม่พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องเปิดโหมดพอแล้ว อ้าวเพื่อนๆ
เพื่อน
ไปขนกันได้แล้ว
อ๋อรถจะออก
โอ้รถจะออกไม่คุ้นไปไหนอะ
นู่นไง
โอ้เดี๋ยวดิ
ก็ปีนแล้วน่ะเจ้าของน่ะ
เอาผักหวานมาปลูกเอาผักหวานมาปลูก
หรือว่าจะถอยรถเข้าเพราะว่าลูกสาวจะออก
มันจะฟังรู้เรื่องว่าบานนี้
ถ้านั้นถอยเข้าเลยดีกว่า
ก็จะออกนะคะก็รถจะเข้านะคะ
อืม
อ๋อวันนี้สวมารวมตัวกัน
ป้ายพินนะเป็นคนขับรถนะฮะเก่งมากเลยสาวสตรอง
อืม
เนี่ยเขาจะถอยมานี่หรือเปล่า
ทำไมคนบางคนถึงยิ้ม
มาอยู่แล้วแหละ
นะทำไมผู้หญิงบางคนถึงยิ้มหวานเป็นพิเศษ
มาพี่เขาถอยเข้าหัน
โอ้เขาจะเวียนตรงนี้
ถอยก็ถอยมา
ไอ้คันหนึ่งถอยไอ้คันหนึ่งเข้า ย่าไม่ให้เขาถอยรถเข้าไปเลย
ย่าเดี๋ยว
ย่าให้ลูกชายย่าถอยรถเข้าไปเลย
อ๋อ ให้รถเข้าไปเลย
เออ
เธอปลูกตรงไหน
ลำ
ปลูกตรงไหน ไม่ว่าปลูกตรงไหนผักหวานเราเอามาแล้วจะปลูกเลย กระบวนพาเลยปลูกเลยใช่ไหม
เอาผักหวานผักชีได้สู้ได้สุดชีได้
จ้า
ไปแล้วนะคะเจ้าของบ้านไม่อยู่หนูละเริงไปยา
แล้วนะคะเราก็จะ
เราก็เป็นเจ้าของบ้านแทน
มาเลย รถเราเข้าต่อ
เออ
<laughs> แม่เป็ดเป็ดเป็ดเห็นเป็ด
เออ
ผักหวาน
ไป
เตานะคะ
ต้นอะไรย่าวันนี้เรามาปลูก
วันนี้เรา
ต้นผักหวาน
ผักหวาน
ต้นผักหวานกี่ต้นครับ
มาครบทีม
12 ต้น
12ต้นต้นละ1 คลิป
เรามากี่คนเรามากี่คน
ครบ 12 คนไหมจะได้คนละต้น
เรามากี่คน เออมากี่คนนับนับนับ
ต้นละ 1คลิปนะ
โอ้ย
ฮะ
เอาเมื่อวานย้ายบ้านยังได้10คลิปเลย คลิปปลูกผักหวานก็10คลิป
เออ
2 ต้น
FC ช่วยดูให้หน่อยกี่นาที
5 นาที
หันมาดูทำหน้าสงสาร
เราจะไปปลูกผักหวานกันนะคะวันนี้
ช่วยดูหน่อยนะคะสัก5 นา ดี
ขอให้เค้ก
อ่ะออกมาแล้วชี้
อ้าวเจอแล้วเหรอ
วันที่ย่าไม่มานะมันไป มันไปติดตามค่อย
ต่อเจ้าอ่ะ
วันที่ไม่วันที่ย่าชิไม่มา
ใส่ห่วง
มันไปก่อกวนแม่ดาทั้งวันเลย
ตามมาด่า เหรอ
มันบอกว่าค่อยไม่ใช่ย่าสิ ใส่ห่วงแล้วมันจะจำได้
โอ้นี่ อา ชิมันไม่ชอบเสื้อสีส้มก็เสื้อสีชมพู
นี่นะคะมาถึงก็เห็นเป็ดลอยน้ำเลยนะคะพี่ น้ำพุสวยๆนี่นะคะโอ้โห ร้อนๆนะคะมองไปก็ สบายตาไปหมดแล้วค่ะก็หันดูข้างบนก็มีกังหันอีกนะคะกังหันลมอีกนะคะสิโอ้โหนี่นะคะ โอ้ยนะ เราไปดูเป็ดสไลเดอร์กันนะคะสิ ที่ลุงเสือภาษามาทำ ฮะ เหรอโอ้ อืม
เอาอะไรพูดนึงรับฟังนึงเอา
สองคนอ้าว
ไปไปไปเร็ว เร็ว
ดู
โอ้โห
แล้วทีนี้มันจะเป็นยังไงมันก็ไหล
ไม่มันจริงนะเนี่ยขนาดคนยังอยากเล่นเลย
ไหลไหลไหลน้ำตกไป
เมื่อวานเขาบอกว่าเสียบอยลงเล่นเลยดิ
จริงเลย
อาชิลงเล่นได้นะอาชิ เอาลงเล่นได้จริงๆ
เป็นน้ำวน
เออเป็นน้ำวน เนี่ย
ไอเดียของลุงเต่าสุดยอดมาก
เป็นน้ำวน เออ
ตอนแรกป้ายพินบอกว่าเอาอะไรนะพลาสติกไอ้ที่เป็นไอ้ท่อ PVC แต่ลุงเตาบอกไม่เอาไม่สวย ให้ออกแบบเป็นแบบนี้เลย
เสือดูอาชีพเดี๋ยวนะตัวนี้ ค่อยแต่คิดว่าทำอ่างแล้วเปิดน้ำใส่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นน้ำตกแบบนี้นะ ค่อยคิดว่าแค่เปิด
มันเปิดเล่นไงแล้วก็ให้น้ำมันไหลไปไง
ให้ เป็ดกินแค่นั้นแล้วค่อยไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นน้ำตกแบบนี้นะ
ดูดิ ไอเดียดีมากเลยนะลงเล่นได้เลยนะคะสิ เนี่ย นี่นะลงเล่นดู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 เนี่ย โอ้
ไม่เป็นแบบตัวทนตัวแรงนะฮะไม่แค่ไป
สิ
มีต้นไม้
ทำยังไงความคิดสวยๆเอามาดูความสวยๆดูเป็ด
อะไรป้าบ้าน
เย็นมากเลย
อันนี้เป็ดอันนี้มันจะไม่ชอบเห็ดอ่า
โอ้ย
เย็นมากๆเลย
เย็นเหรอ
อ๋อมันเป็นน้ำหมุน
อ้ายลงเล่นเลย
อันนี้แม่เป็ดเหรอคะ
เป็ดอาบน้ำ
<laughs> แม่เป็ด อันนี้ลูกเป็ด ดูตัวจริง
ทำงานอย่างหนัก
กัดงัว
ตัวหนึ่งกัน
น้องใหญ่ตัว
ไม่อยากเล่นเลย
แจ้งเตือนเงิน
เมื่อวานค่อยดู
ไปนั่งลงไม่ได้นะนี่
โอ้เมื่อวานค่อยดูคลิปเสี่ยบอยแกนอนอยู่ดิ
เหรอ
เออดูคลิปเสี่ยแกนอนเลยตีตุ้ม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  โอ้เย็นมากเลย
จริงว่ะ
เย็นมาก
มาถึงเจ้าของบ้านก็ออกไปทำธุระคน
ใช่นะคะเราไปขนต้น ผักหวานกันไปปลูกคนละต้นละต้น ฮะ ฮะ มาคนละต้นละต้น นะคะ ผักหวานคนละหนึ่งต้น
ไม่พอต่อเลยเลย
เจ้าห้ามขี้นะไก่งวงนะ
มาค่ะ คุณนายบอกเรากลับไปแล้ว เรากลับนะ เราเจ็บ
ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเรามาปลูกผักหวานกันนะคะคลิปแรกนะคะ สวัสดีค่ะ